กับส้นมินกำลังคดพักเนาะซมินเนาะไปพักไปคดต้นหมักเพชรเออ <c oughs> งัวโหได้เวียดเฮลโหลสวัสดีทุกคนวันนี้ผมกันอยู่ที่สวนพักอยู่ที่บอ่อยหินเก้าเมืองจอมอน <c oughs> กับซ้นมินกำลังคดพักเนาะซมินเนาะไปพักไปพุป่นผัเท่าอยู่ข้างหลังไปไปพักไปดพักไปคดพัก นักเด้่อฮดพักฮดพักบ่แม่ฮดดินฮดพักเออจังซันละเออแนวนั้นแม่ฮดพักซอยอพถ่าวฮูความแทะโอ้มีหมักเพชรต้นหนึ่งได้เบากระบาบมาเอาน้ำอีกมมาเอาน้ำอีกมาเอาน้ำไหมให้นในเบิ้งอพถ่าฮดเันนดเออเห็นบ่อเห็นอพถ่าฮดบ่อ มาไว้เพิ่นได้เพิ่นได้จากบัวแล้วเพิ่นนะอาชิระอาชิระมาเอาน้ำเานไว้ไวมาเอาน้ำไว้ไๆดูเพื่อนเทาใส่น้ำส่างเลยอ่าพอเท้าตักให้เอ้าอืมโอเคไปไปดหดพักโอ้ยหดได้แต่หมักเพชรเด้อสองก๊กเท่านั้นอ๋อตัวเต็มทีเต็มทีเลยหมักเพชรสองต้นนะบนุ่เชื่อมัด เมานนำเมานำเม,ม,มาหนำไว้เม,มานำเมานนำได้บ่ได้บ่เหตุใดเอาวะมาไปไปฮดนา่งนังตักได้เ,ดาาเลยโอเคโอ้ขอบใจข <Okay, S 3> อบใจโอเค t h a แ k ง o ีพ่อมอีกเลยฮด โ้ดพังอมเป้พังคอมเป้เออแนวน้ำแลยเก่งลายเก่งลายมาเอาอีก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 ,เอ,อกเอาน้ำอีกเบิดเบิดอเออเบิดแล้วไปเอาน้ำไปเอาน้ำหมดพักโคดพักเพิ่นก็นมีบัวของเพิ่นได้บัวพเถากระตังหากไปตักเอาน้ำาหดพักตักเอาน้ำแน่ตักเอาน้ำแน่ ตักน้ำเน่ตักน้ำเน่อย่างตามคนโพถาติ๊กติ๊กอ้าวพ่อใช่บ่กหมาักหมักถั่วตัวนี้มันถั่าบเป็นหมากเลยวะสั้นมันคือยังเป็นอยู่คือต้นมันแก่แหงแล้วสมเจ้าแบบมันแก่เกินเยียวยาแล้วคิดว่ามันบบราจะเป็นเออมันก็ยังเป็นอยู่ได้เล็กๆน่อยๆไปกินกาแฟเน,ะนาะน้อจะมีนน้อซอยเพถาเน่ซอยโเถาเน่ซอยโเถาโฮดพาร์ คืออะไรคืออีลีบริเบิ้งเลยนะบอลเพิ่นเพิ่นกระเบิ้งเป้าหมายเน่เพิ่นก็ได้โอ้ยทันถอกแล้วถอกน้ำมดอ่ะขอน้ำขอน้ำขอน้ำเน่เพราะอะไรเมื่อไรแต่เผ่าเหล่าระดับแถวเหล่าเนี่ยเมื่อได้ไหมแนี่ยวเผ่าเหล้วแหละเพิ่นได้ซะเพิ่นได้ซะเอาน้ำเอาน้ำไว้ขอขอโอ้ยเก่งแท้ดิ โอ wow, oh, ้โอ้ซนะเอาโอ้โอเอาบ่ได้อออืมขอบใจอีกพะนะฮดต้นมักเพชรเออเก่งหลายตัวนี้เด้ใกล้ๆเด้ใกล้ๆกันนะใกล้ๆกันนะโอ้ยเลๆตุ้มเป๊ะแล้วโหจะน้อยกระซลิ้นแหนดฮู้แหละฮู้แหละจักน้อยจักน้อยจักน้อยแนบ่หงจักน้อยบ่หงจนกหุ่มแม่นบ่สิหุ่มแม่นบ่หุ่ม กุ๊กไก่ก oh. okay? yes. okay. oh. ุ๊กไก่กุ๊กไก่โอ้ยเกือบบะไซเกือบเดะเกือบเดะเกือบเดะคือมุมแทะคือเมาหูแทะตีนเล็กตีนหลาเอ้ยเกือบบ่มีไซไซเกือบกันไปคนยาแลหลายแม่เขาพู้ท่านน่ะไปปล่อยงัว คือว่าโบามีไม้ในมือเนาะก็เลยย่านง,งวัวค้ามีไม้ในมือไหมฮะโซผาเรารได้ฮะคนน้อยนะโอ้ยดูต้นปอเถาดิบ้านางนักได้ฮะเดี๋ยวนี่นางได้จับไม้กกแล้วนะเก่งรุนแรงัวย่านซ้อนมินนะมันย่านซ้อนมินนะสั่งเดีอาชิระอาชิระอาชิระเอ้ย งัวมูผัวเถ่าไข่ประตูแล้วผัวเฒ่าไข่อีตูวแล้วงัวไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายงัวไปแล้วงัวไปแล้วฟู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 แลนไปแล้วมันมันมันไปสวนออกไปสวนอยู่พุ่นดูมาเบิ่งคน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  โอ้ยอย่าเข่าไปแบ่ได้เพาะเหนอเบเห็บอะไปบึงแบ่ไปอ็เะแบอยู่สวเอยบอกหลายๆแบ่ท no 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 ้บานเทัเมืองบนะความเก่งความเก่งขาเอาเอาเอาโอ้ยเพิ่นเอ้ย ไปไปโอ้ยพ่อเผ่าดึกสิบ่ขึ้นแล้วจนมินเอ้อเผ่าบ่แข็งเฮเลยบ๊ายบายปไาบอกให้เผ่าไปไล่งัวตัวนะบ๊ายบายบ๊ายบายบบ๊าายยเก็บมะขามซุกมะขามหวานพร้อมไหนไอหันสาอันน oh. oh, ี้เด <Du? S 2> ้อย่าอับโมเมนต์ หมาโน้ยพุ้นไปเก็บมะขามพุ้นไปเก็บมะขามเก็บได้ไหมลูกเก็บอ่ะเก็บมั้งเก็บมะขามไว้เดี๋ยวไอ้หันซาเราก็ยังเก็บพุ้นอ่ะพวกไอ้หันซาพุ้นเพ,พิ่นเด้เพิ่นเด้เพิ่นเด้เพิ่นสีไปซ้ายแล้วเราสมบูรณแล้วเราสมบูรโอ้โหได้วิ่งยาได้วิ่งยากได้เก็บใส่เก็บใส่มันตกแล้วเก็บใส่แด้ เก็บไซอันนี้ไอฮันสา